สวัสดีครับ วันนี้คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู power supply นะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลย วันนี้เรามาอยู่กันกับ power supply จากทางแบรนด์ Aerocool ในรุ่น Super หกร้อย วัตต์นะครับผม ตัวนี้ครับเป็น power supply วัตต์เต็มนะครับ วัตต์เต็ม เราดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ หน้ากล่อง หน้ากล่องก็จะเป็นรูปตัว power เลย ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีสายบอกนะครับ จะเป็นสาย เส้นแรกจะเป็น ยี่สิบสี่ พินนะครับ แล้วก็เป็น แปด พิน เป็น Molex เป็น power SATA นะครับ แล้วก็เป็น พี ซี ไอ อี นะครับผม บอกอความยาวมาด้วยนะครับ ว่าอันไหนยาวเท่าไหร่ บอกว่าเป็น Silent นะครับ Solution Include Max ประสิทธิภาพนะครับ up to เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราไปดูสเปคตัว power supply กันนะฮะ สเปคนะครับ ตัวนี้เป็น เอ ซี input นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ จนถึง สองร้อยหกสิบสี่ นะครับ โวลต์ ดู ดูช่อง ดี ซี output บวก สามจุดสาม โวลต์ ได้ ยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ บวก ห้า โวลต์ ได้ สิบห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์ วี หนึ่ง สิบเอ็ด แอมป์ วี สอง แปด แอมป์ ลบ สิบสอง สาม แอมป์ บวก ห้า โวลต์ standby สองจุดห้า แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก สองร้อยสามสิบ บวก สามจุดหก บวก สิบสองจุดห้า นะครับ เขาบอกว่า power rating สามร้อย วัตต์นะครับ วัตต์ทั้งหมดสูงสุดเนี่ย หกร้อย วัตต์นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูนะครับ แล้วก็ใช้ตัว test power supply ให้ดูนะครับ ตัว test ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูด้วย โอเค เดี๋ยวไปแกะกล่องกันก่อนอ่านะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วก็จะเห็นตัว power supply แล้วก็ตัวสายสายไฟ เอ ซี นะครับ มาให้หนึ่งเส้น โอเค เดี๋ยวเราเอาสินค้าออกมาก่อนอ่าเพื่อนๆจะได้ของทั้งหมด สาม ชิ้นนะครับ สาม ชิ้นจะมี cable tie กับน็อตมาให้ แล้วก็เป็นสาย เอ ซี power นะครับ แล้วก็เป็นตัว power supply เลยนะฮะแกะพลาสติกออกก่อน ข้างๆก็จะมีสเปคบอกเหมือนกันนะครับ เป็นสเปคเดียวกันกับข้างกล่องเลย ตัวนี้ขนาดพัดลมขนาด สิบสอง เซนนะครับ พัดลมจะอยู่ด้านนี้เป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆ ทีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสายไฟกันนะครับ สายไฟนะครับ จะมี ยี่สิบสี่ พิน หนึ่งหัวนะครับ แล้วก็เป็น ซี พี ยู แปด พิน แปด พิน หนึ่งหัวนะครับ อ๋อ นี่ไม่ใช่ อันนี้เป็น หกบวกสอง นะครับ ซี พี ยู อยู่นี่นะครับ เป็น สี่บวกสี่ นะครับ รวมกันเป็น แปด สามารถแยกได้ แล้วก็จะมี power SATA นะครับ สาม หัว สำหรับต่อ hard disk เอส เอส ดี สองจุดห้า นิ้วนะครับ สาม หัว แล้วก็มีโมเล็ก สี่ พิน สอง หัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเสียบ เจ้า Aerocool ตัวนี้เข้ากับ ตัว test นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูค่ากัน อ่านะครับ ผมก็ได้ต่อ สาย power supply เข้ากับเครื่อง test เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ต่อสายไฟ เข้ากับตัว power supply กันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูค่ากัน นะครับ ต่อ เครื่อง test เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่อง test ก็จะมีเสียงเตือนสองครั้งตืดๆนะครับสำหรับการ อ่านค่านะครับ เครื่องพร้อมใช้งานก็จะแสดงค่าตามนี้นะครับ สิบสอง โวลต์จะเป็น สิบสองจุดสอง ลบสิบสอง นะครับ ลบสอง ตัว สิบสอง โวลต์ บี สอง สิบสอง โวลต์ สอง โวลต์ บี หนึ่ง สิบสอง โวลต์ เป๊ะเลยนะครับ ห้า โวลต์ก็เป็น ห้า โวลต์ ตัว ห้า โวลต์ standby จะเป็น ห้าจุดหนึ่ง พี จี ค่า power good จะอยู่ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็บวก สามจุดสาม ก็เป็น สามจุดสาม เลยนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับ อันนี้จะเป็นค่าของ power tester ตัวนี้นะครับ ลบสิบสองโวลต์ สิบสองจุดสอง สิบสองโวลต์ สิบสอง สองโวลต์ วี หนึ่ง สิบสอง ห้าโวลต์ standby ห้าจุดหนึ่ง power code อยู่ สามร้อย นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองที่ผมเปิดขึ้นมานะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ค่าตามนี้เลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรีวิว power supply แล้วก็ผมทดสอบให้ดูด้วยนะครับว่าค่า power supply เนี่ยตัว test เนี่ยมันจะอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเบียร์ BCcomputer ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ